หลังจากนั้นนะคะทุกที่ทุกเวลาทุกขณะจิตนะคะแอลอ่านหนังสือตลอดเวลาตั้งใจเรียนมาก ตอบคำถามของอาจารย์ในชั้นได้ตลอดนะคะ แล้วก็ตอบได้ดีด้วย จนในที่สุดนะคะศาสตราจารย์คาราเฮนอาจารย์คาราเฮนเนี่ยก็ชวนเธอนะคะไปเป็นหนึ่งในสี่ของทนายความฝึกหัดในสำนักงานของเขา ตอนนี้แอลก็เลยเปลี่ยนลุคตัวเองใหม่ค่ะ ซื้อเสื้อผ้าที่มันดูภูมิฐานมากขึ้น ดูสุขุมมากขึ้นนะคะทำให้ตัวเองเนี่ยดูเหมือนกับเป็นทนายท่านหนึ่ง และเมื่อเข้าไปในสำนักงานนะคะ ก็ได้เจอกับเอมเมดค่ะ เอมเมดคือคนที่แนะนำว่าอาจารย์แต่ละคนชอบอะไร และต้องทำตัวแบบไหนกับอาจารย์แต่ละท่านจำได้ไหมตอนแรกนะคะ พอเข้ามาเนี่ยก็ได้ทราบว่าเอมเมดเนี่ยเป็นทนายความสมทบนะคะ แล้วก็เป็นผู้ช่วยทำวิจัยให้กับศาสตราจารย์คาราเฮนอยู่ด้วย และแน่นอนว่าวอนเนอร์กับวิเวียนนะคะ ก็ได้เข้ามาเป็นหนึ่งในสี่ของทนายความฝึกหัดในสำนักงานนี้ด้วย คดีที่ทนายความฝึกหัดนะคะ จะต้องร่วมรับผิดชอบร่วมกับอาจารย์คาราเฮนเนี่ยก็คืออคดีฆาตกรรมนะคะ คืออาจารย์คาราเฮนเนี่ยเขาจะเป็นทนายความในคดีในคดีนี้อยู่แล้ว แต่ว่าทนายความฝึกหัดเนี่ยจะเข้ามาช่วยดูในเรื่องของรายละเอียดหรือว่าข้อเท็จจริงของคดีนะคะ โดยลูกความของคดีนี้นะคะ มีชื่อว่าบรูคนะคะ เธอเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ถูกกล่าวหาว่าฆ่าสามีของตัวเองนะคะ โดยอาวุธในการก่อเหตุเนี่ยก็คือปืนนั่นเอง คือสามีของเธอเนี่ยห่างจากเธอ สามสิบสี่ ปีนะคะ แล้วก็คาราเฮนเนี่ยคิดว่ามีเหตุจูงใจนะคะในเรื่องของเงินประกันชีวิต ก็เลยทำให้เธอเนี่ยฆาตกรรมสามีของตัวเอง ซึ่งลูกความในคดีนี้คือคุณบรูคเนี่ยค่ะเขามีอาชีพเป็นเทรนเนอร์นะคะ เทรนเนอร์คือคนที่ดูแลในการออกกำลังกายการกินของเรานะคะ เพื่อที่จะได้มีรูปร่างที่มันสมบูรณ์แข็งแรงนะคะ แล้วแอลเนี่ยก็เคยเรียนกับเทรนเนอร์คนนี้ค่ะ แล้วก็มีบางสิ่งบางอย่างในตัวของคุณบรูคนะคะ ที่ทำให้แอลเนี่ยเชื่อว่าเธอไม่น่าจะใช่คนที่ยิงสามีของตัวเองหรอกนะ แต่คาราเฮนเนี่ยไม่เชื่ออย่างนั้นนะคะ คาราเฮนเนี่ยปักใจไปแล้วว่าคุณบรูคเนี่ยน่าจะเป็นคนที่ยิงสามีตัวเองเพื่อหวังเงินประกันชีวิตนี่แหละ แม้ว่าบรูคจะบอกว่าเธอเนี่ยไม่มีวันทำแบบนั้น เพราะว่าเธอเนี่ยรักสามีของเธอนะคะ แต่ว่าคาราเฮนเนี่ยก็ยังบอกว่าสิ่งที่บรูคพูดมาเนี่ยมันยังไม่เพียงพอที่จะทำให้คณะลูกขุนเนี่ยเชื่อ แล้วก็ยังไม่เพียงพอที่จะชนะคดีได้ หลังจากได้ร่วมงานกันไปสักพักนะคะ วิเวียนก็เริ่มเห็นบางอย่างในตัวแอลนะว่าแอลเนี่ยก็ดูเป็นคนดีนะ เธอก็เลยมาผูกสัมพันธ์กับแอลนะคะ แล้วก็บอกความลับของวอนเนอร์นะคะว่าจริงๆแล้ววอนเนอร์เนี่ยใช้เส้นสายของพ่อเพื่อที่จะได้ให้เข้ามาเรียนในโรงเรียนกฎหมายฮาร์วาร์ด เขาไม่ได้สอบเข้ามาด้วยความสามารถของตัวเอง แต่หลังจากผูกมิตรได้ไม่นานนะคะ วิเวียนก็ได้เห็นภาพที่อาจารย์คาราเฮนเนี่ยเรียกให้แอลเข้าไปคุยด้วยนะคะ แล้วก็เห็นว่าอาจารย์คาราเฮนเนี่ยใช้มือลูบไปที่ขาของแอลนะคะ วิเวียนก็เลยเข้าใจผิดคิดว่าแอลเนี่ยใช้เสน่ห์ในการที่จะได้เข้ามาเป็นทนายความฝึกหัด ไม่ได้ใช้ความสามารถเข้ามา เหตุการณ์นั้นก็เลยทำให้วิเวียนไม่คุยกับแอลอีกนะคะ จากเหตุการณ์เดียวกันนี้นะคะ ก็ทำให้แอลเนี่ยโกรธมาก จึงลาออกจากการเป็นทนายความฝึกหัดนะคะ แล้วก็บอกกับเอมเมดทนายความสมทบเนี่ยว่าเธอเนี่ยไม่ต้องการที่จะเป็นทนายความฝึกหัดอีกแล้วนะ แล้วก็จะออกจากการเรียนโรงเรียนกฎหมายด้วย ตอนนี้เนี่ยแอลเดินทางมาที่ร้านเสริมสวยร้านประจำนะคะ แล้วก็บอกกับช่างทำเล็บที่สนิทกันว่าเธอเนี่ยจะไม่เรียนที่โรงเรียนกฎหมายอีกแล้วนะคะ เพราะว่าทุกคนเนี่ยก็ไม่ได้มองเธอที่ความสามารถเลย เห็นเธอเป็นของเล่นนะคะ แม้แต่วอนเนอร์เนี่ยก็บอกว่าเขาจะไม่มีแฟนที่ผมบลอนด์ขนาดนี้นะคะ ทุกคนมองแต่ความเป็นผมบลอนด์ของเธอ มองแต่ความสวยความเซ็กซี่ของเธอ แต่ไม่มองเธอที่ความสามารถ แม้แต่ศาสตราจารย์คลาเฮนเนี่ยก็ไม่มองเธออย่างทนายความคนหนึ่ง งั้นก็ช่างหัวโรงเรียนกฎหมายมันเถอะ เธอจะไม่เรียนแล้ว แอลไม่ทันสังเกตนะคะว่าในร้านเนี่ยมีอาจารย์สตอมเวลนั่งอยู่ด้วย อาจารย์สตอมเวลคือคนที่เชิญแอลออกจากห้องเรียนในการเรียนวันแรกนะ อาจารย์ก็เดินมาหาแอลค่ะ แล้วก็พูดว่าถ้าเธอเนี่ยปล่อยให้ไอ้หน้าโง่คนหนึ่งมาทำลายชีวิตเธอ เธอก็ไม่ใช่คนที่ฉันคิดไว้นะ แสดงว่าอาจารย์เนี่ยคงจะเห็นอะไรในตัวแอลตั้งแต่วันแรกนะคะ ไม่งั้นคงไม่พูดแบบนี้ออกมา หลังจากที่แอลได้ยินคำพูดนั้นนะคะ ก็ไฟลุกเลยค่ะ ไฟกลับมาเลย มีความมั่นใจในตัวเองแล้วก็กลับมาเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง ตัดกลับมาที่คดีฆาตกรรมนะคะ ตอนนี้เนี่ยคุณบรูคเนี่ยได้คุยกับแอมเมดนะคะ ทนายความสมทบว่าคาราเฮนเนี่ยไม่เชื่อเธอนะคะ ว่าเธอไม่ได้เป็นคนทำ เธอไม่ได้ยิงสามีของตัวเองนะ ดังนั้นให้ว่าความต่อไปเนี่ยก็อาจจะว่าความเป็นผลเสียกับเธอได้ เธอจึงตัดสินใจที่จะถอนคาราเฮนออกนะคะ แล้วก็ให้แอลเนี่ยเข้ามาว่าความในคดีแทน ในวันพิจารณานะคะบรูคเนี่ยก็บอกคาราเฮนนะว่าคุณออกไปได้ละ คุณลุกจากที่นั่งของทนายไปได้ละ เพราะว่าฉันเนี่ยมีทนายความคนใหม่แล้วนะคะ ตอนนั้นเนี่ยประตูศาลก็เปิดออกนะคะ แล้วก็เผยให้เห็นกับแอลนะคะ ในชุดสีชมพูทั้งชุดเลยนะ แต่ยังคงสุภาพอยู่นะคะ แล้วผมบลอนด์ก็ปล่อยสยายอย่างสวยงามนะคะ เดินเข้ามาในห้องพิจารณา แล้วก็บอกกับศาลนะคะว่าตามคำสั่งของศาลสูงสุดเนี่ยบอกว่านักศึกษากฎหมายเนี่ยสามารถที่จะเป็นทนายความให้กับจำเลยได้ ถ้าอยู่ภายใต้การดูแลและคำแนะนำของทนายความที่มีใบประกอบวิชาชีพ ซึ่งแอมเมดเนี่ยก็อาสาที่จะเป็นทนายความคนนั้น ซึ่งพอมีคำสั่งของศาลสูงสุดมายันนะคะ ศาลก็เลยอนุญาตให้แอลนะคะว่าความให้กับคุณบรูคได้ ในวันนี้จะมีการสืบพยานบุคคลนะคะ ซึ่งพยานบุคคลคนนี้ก็คือบุตรสาวของผู้ตายนั่นเอง แล้วก็เป็นผู้เสียหายในคดีนี้ด้วยนะคะ การถามคำถามครั้งแรกๆของแอลเนี่ยก็มีความเก้กังนะคะ เพราะว่าเธอเนี่ยใหม่มากแล้วก็ไม่เคยขึ้นว่าความมาก่อน